โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
สวัสดีจ้าช่อม่วง
สวัสดีจ้า ช่อฟ้า
อ่าช่อม่วงช่อม่วงช่อม่วงรู้ไหมว่าวันนี้คุณครูของพวกเรามีความรู้อะไรมาฝากเพื่อนๆกัน
รู้สิ รู้สิ วันนี้คุณครูจะมาสอนเราเรื่อง ชื่อของโรงเรียน ปรัชญาและสีประจำของโรงเรียน คุณครูในโรงเรียนของเรา และสถานที่ต่างๆในโรงเรียน
ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลย งั้นเราไปพบกับคุณครูของเรากันเลยดีไหม
เราไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
มีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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 
สวัสดีค่ะครูเมษาค่ะ และ
ครูฝนค่ะ
วันนี้ครูเมษาและครูฝน จะมาสอนเด็กๆในเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรคะครูฝน
โรงเรียนของเราค่ะ
เอ๊ะโรงเรียนของเรา เด็กๆคะ เด็กๆยังจำได้ไหมนะ ว่าโรงเรียนของเรา ชื่อว่าโรงเรียนอะไรเอ่ย โรงเรียนอะไรคะครูฝน
ชื่อของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัย ราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายประถมวัย อีกครั้งนะคะ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัย ราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายประถมวัย เด็กๆพูดตามครูฝนนะคะ โรงเรียน สาธิต มหาวิทยาลัย ราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายประถมวัย เก่งมากเลยค่ะ ทราบไหมคะว่าตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงคะ อ่าเด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะ ตราประจำโรงเรียนของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ครูเมษาเป็นคนบอกนะคะว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะครูเมษา
ค่ะครูฝน ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆสังเกตค่ะที่รูปภาพอ่าจะมีเส้นขอบเป็นสีเหลืองทองอ่าด้านนอกมีสีเขียว นอกนั้นเด็กๆลองสังเกตอีกนะคะว่า ด้านในจะมีสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนของเราค่ะ สีม่วงแล้วมีสีขาวที่เป็นสีประจำโรงเรียนของเราเช่นกันเด็กๆลองสังเกตอีกค่ะว่ามีสี เหลืองทองเปล่งประกายอยู่ นอกนั้นนะคะ ด้านล่างของ วงรีเนี่ยยังเขียนชื่อโรงเรียนของเราก็คือ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย ราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายประถมวัยค่ะ
เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของ ปรัชญาของโรงเรียนค่ะ มีเด็กๆคนไหน เคยได้ยินหรือว่าเคยฟังปรัชญาของโรงเรียนเราหรือยังคะ อ่าเดี๋ยววันนี้ครูฝนจะให้ครูเมษาเป็นคนบอกนะคะ ว่าปรัชญาของโรงเรียนของเราเนี่ยมีว่าอย่างไรนะคะ
อ่าเด็กๆคะ ปรัชญาของโรงเรียนของเรานะคะ ปรัชญาของโรงเรียน อ่าเด็กๆลองพูดตามครูเมษานะคะ ปรัชญาของโรงเรียนอ่าปรัชญาของโรงเรียนของเรานะคะ มีไว้ว่า อัจฉริยภาพในตัวคน ผลจากการพัฒนาอย่างสมดุล อ่าเด็กพูดตามคุณครูเมษาหนึ่งรอบนะคะ อัจฉริยภาพ ในตัวคน ผลจากการพัฒนา อย่างสมดุล อ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มีเด็กๆคนไหนที่รู้ไหมคะ หรือจำได้ไหมว่าสีประจำโรงเรียนของเราเนี่ยมีสีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างคะครูฝน
สีประจำโรงเรียนของเรา มีสี ม่วงค่ะ แล้วก็สี สีขาวใช่แล้วค่ะ มีสองสีนะคะ ก็คือสีม่วงและสีขาวนะคะ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักกับข้อตกลงภายในโรงเรียนของเรานะคะ การที่เราอยู่ด้วยกันรวมกันเป็นกลุ่มสังคม เราจะต้องมีกฎข้อกฎหรือกติกาในการอยู่ร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ กฎข้อแรกของโรงเรียนของเรานะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆต้องมาโรงเรียนให้ทันเวลาเข้าแถวค่ะครูเมษา ในเวลา เจ็ดโมงสามสิบนาทีถึง แปดโมงเช้าใช่ไหมคะครูเมษา
ใช่ค่ะ เด็กๆต้องตื่นเช้ามาโรงเรียนภายในเวลาที่คุณครูฝนนะคะ ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ตามเวลาที่ครูฝนขึ้นให้นะคะ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องเก็บขยะ และก็ไม่ทิ้งขยะลงพื้นค่ะ ใช่ไหมคะครูเมษา เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าถ้าเด็กๆนะคะทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะคะ ก็จะทำให้โรงเรียนของเราสกปรกไม่น่าอยู่ค่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องทิ้งขยะให้ลงถังขยะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คืออะไรคะครูเมษา
อ่าข้อต่อไปนะคะก็คือเด็กๆจะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนของเราค่ะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ จะมีชุดแต่ละวันเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูฝนกับครูเมษาจะเอาตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชุดเครื่องแบบแล้วก็รูปแบบการแต่งกายของเด็กๆในแต่ละวันเลยค่ะ
ค่ะ ชุดแรกนะคะเด็กๆ จะเป็นชุดนักเรียนนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็มีปกสีขาวนะคะ แล้วก็ทางทางหน้ากระเป๋านะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ มีอะไรคะครูเมษา
อ่าด้านกระเป๋านะคะก็จะเป็นตราของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ข้างล่างจะเขียนข้อความว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตฝ่ายประถมวัยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชุดที่ครูฝนกับครูเมษานำมาวันนี้เหมือนชุดของเด็กๆไหมคะอ่าเหมือนเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูฝนกับครูเมษาจะมีอีกชุดหนึ่งมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ
เอเป็นชุดอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ชุดอะไรนะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ชุดอะไรอืมใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นชุดไทยนะคะ ที่เด็กๆต้องใส่ทุกวันศุกร์ค่ะ เห็นไหมคะ สีอะไรคะครูเมษา
เดี๋ยวเรามาสำรวจนะคะ ชุดไทยนี้ที่เสื้อจะมีสีเขียวค่ะ
ค่ะ เหมือนของเด็กๆไหมคะ เหมือนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจะใส่แบบกระโปรงนะคะ หรือว่าแบบกระโปรงยาวก็ได้นะคะ เสื้อจะเป็นสีเขียวหรือสีอื่นๆก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ของชุดแต่งกายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเรื่องต่อไปเลยนะคะ
อ่าเด็กๆคะ เราได้รู้ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักบุคลากรและคุณครูในโรงเรียนของเราดีกว่าค่ะ ว่าในฝ่ายประถมวัยของเราเนี่ยมีคุณครูอะไรบ้างอ่าก่อนที่จะไปรู้จักกับคุณครู เรามารู้จักกับ อ่า อาจารย์คนสวยของเรานั่นเองค่ะ ชื่อว่าอาจารย์วันนีพลสมัคร หรืออาจารย์นก อาจารย์นกของเรานะคะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายประถมวัยค่ะ อ่าเรารู้จักครูนกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณครูกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักคุณครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลกันเลยนะคะ คนแรกนะคะที่ครูฝนจะแนะนำก็คือ ครูจิ้มค่ะ เด็กๆพูดตามครูฝนนะคะ ครูจิ้ม ใช่แล้วค่ะ คนต่อไปนะคะ ครูป๊อกค่ะ พูดตามครูฝนนะคะ ครูป๊อก ใช่แล้วค่ะ คนต่อไป ครูอิงค่ะ พูดตามครูฝนนะคะ ครูอิง อ่า คนต่อไปค่ะ คนสุดท้ายเลย ครูหนึ่งค่ะ พูดตามครูฝนนะคะ ครูหนึ่ง อ่า รู้จักกับครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ครูเมษาเป็นคนบอกนะคะ
ค่ะครูฝน คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เด็กๆ มีใครกันบ้างนะอ่ะเด็กๆตื่นเต้นหรือยังคะอ่าเด็กๆครูเมษาว่าเด็กๆเนี่ยตื่นเต้นอยากจะรู้จักคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งกันเลยค่ะ คุณครูคนแรกนะคะ คือ ครูนุชค่ะ เด็กๆพูดตามครูเมษานะคะ ครูนุชค่ะ อ่าครูนุชแล้ว คนต่อไป ครูฝนค่ะ เด็กๆพูดตามครูเมษานะคะ ครูฝนค่ะ คนถัดมานะคะ ครูมุกค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ ครูมุกค่ะ ครูมุกไปแล้วนะคะ คนต่อมา ครูเมษาค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ ครูเมษาค่ะ และคนสุดท้ายในสายชั้นประในสายชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็คือ ครูหมิงค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูเมษานะคะ ครูหมิงค่ะ อ่า คุณครูประจำชั้นในสายชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเด็กๆไปรู้จักกับคุณครูประจำชั้นของสายชั้นอนุบาลสองกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณครูประจำชั้น อนุบาลสองนะคะ ก็จะมี นี่เลย ครูอุ้มค่ะ เด็กๆพูดตามครูฝนนะคะ ครูอุ้มค่ะ ใช่แล้วค่ะ คนต่อไปนะคะ ครูวิวค่ะ พูดตามครูฝนนะคะ ครูวิว ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวคนต่อไป ใครอีกคะ ครูเมษา
อ่า เด็กๆรู้จักคุณครู ชั้นเตรียมอนุบาล ชั้นอนุบาลหนึ่ง ชั้นอนุบาลสองไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามกันค่ะ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสามนะคะ คนแรกที่เด็กๆต้องรู้จักก็คือ ครูหลีค่ะ เด็กๆพูดตามครูเมษานะคะ ครูหลี ครูหลีค่ะ ครูหลีค่ะ คุณครูคนต่อไปนะคะ ครูอิ๋วค่ะ เด็กๆพูดตามครูเมษานะคะ ครูอิ๋วค่ะ อ่า คุณครูประจำชั้นอนุบาลสาม ก็มีทั้งหมดสองคนต่อไปเด็กๆต้องรู้จักแน่เลยค่ะ คุณครูคนต่อไปนะคะ ก็คือ ครูเราะค่ะ ครูเราะ อ่า เด็กๆพูดตามครูเมษานะคะ ครูเราะค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยรู้สึกหิวข้าว หรือตอนเที่ยงเนี่ยเด็กๆรู้สึกปวดท้องอยากกินข้าว เด็กๆต้องรู้จักคนนี้ไว้นะคะ ก็คือพี่จิ๊บค่ะ พี่จิ๊บเนี่ยนะคะก็จะเป็นแม่ครัวประจำโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ฝ่ายปฐมวัยของพวกเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปเรื่องที่เราจะเรียนรู้เรื่องต่อไปก็คือ อาคารสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เด็กๆ รู้ไหมเอ่ยว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเรานะคะ อ่า ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ภายใน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราค่ะ ในตอนเช้านะคะเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆสามารถเข้า ได้สองประตูคือ ประตูใหญ่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและ ประตูหน้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราค่ะ อ่าเด็กๆรู้แล้วนะคะว่ามาโรงเรียนตอนเช้าเด็กๆต้องเข้าประตูไหนต้องให้ผู้ปกครองขับรถเข้าฝั่งประตูไหนต่อไปเด็กๆมารู้จักสถานที่และอาคารภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมษาจะให้คุณครูฝนนะคะเป็นคนอธิบายสถานที่ต่างๆค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ อาคารที่เด็กๆต้องรู้จักนะคะ อาคารชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับลานอเนกประสงค์นะคะ อาคารต่อไป อาคารชั้นอนุบาลสองค่ะ จะตั้งอยู่ ใกล้ๆชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ และก็อาคารสุดท้าย อาคารอนุบาลหนึ่งและชั้นอนุบาลสามค่ะ ค่ะ นอกจากทั้งสามอาคารแล้วนะคะ ภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตฝ่ายปฐมวัยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยลานอเนกประสงค์นะคะ ที่เด็กๆเคยไปวิ่งเล่นกันนะคะ แล้วก็ โรงอาหารค่ะ อาคารต่างๆของ ฝ่ายประถมศึกษานะคะ ทางด้านบนก็จะเป็นลานจอดรถ ที่เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองนะคะมา จอดรถไว้ด้านนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นอาคารเรียนสีฟ้าและสีม่วง ซึ่งเป็นอาคารเรียนของพี่ๆนักศึกษานะคะ
เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าอาคารต่างๆของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราเนี่ย ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะจากที่คุณครูฝนอธิบายนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมษาจะมาสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ ก็จะมีอาคาร อาคารชั้นอนุบาลหนึ่งและอาคารชั้นอนุบาลสาม อาคารชั้นอนุบาลสอง อาคารชั้นเตรียมอนุบาล นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอาคารฝ่ายประถมศึกษา อาคารหก หกค่ะ อาคารสี่ และลานอเนกประสงค์นะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะ ดูสิคะ นอกจากนั้น นอกจากอาคารในโรงเรียนเราแล้ว ยังมีอาคารสาม อาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารเรียนของพี่นักศึกษา ในวันที่เด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะ พบเห็นพี่ๆนักศึกษานะคะ มาที่มหาวิทยาลัยเพื่อเรียนด้วย ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้เรื่องอาคารเรียนภายในโรงเรียนของเราแล้ว เด็กๆได้ทบทวนความรู้ไปแล้ว วันนี้เด็กๆตั้งใจฟังและก็ สนใจในการทำกิจกรรมมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย ตัดจบเลย ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูเมษาและคุณครูฝน มีเกมการศึกษาสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ มีชื่อว่าเกม เกมเรียงลำดับขนาดเล็กไปใหญ่ ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เรามานับจำนวนกันดีกว่าว่า บัตรภาพของเรานะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ เริ่มที่ครูฝนเลยนะคะ ภาพแรก หนึ่ง สอง
สาม และ สี่ค่ะ
นับอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง
สาม และสี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ภาพของเรามีสี่ภาพนะคะวันนี้ แต่ว่าเป็นภาพอะไรคะครูเมครูเมษา
อ่าภาพของเรานะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่า เอ มีอาคารเรียน มีเสาธง มีต้นไม้ น่าจะเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะครูฝน
ครูฝนว่าน่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ นี่นะคะคือรูปภาพโรงเรียนนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ มีเสาธงชาติและก็มีอาคารเรียน นี่คือภาพโรงเรียนของเราค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูฝนแล้วก็ครูเมษาจะให้ เด็กๆนะคะ ช่วยครูฝนและครูเมษาเรียงลำดับภาพจากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่นะคะ ภาพที่ครูฝนถือกับครูเมษาถือเนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาช่วยกัน ว่าภาพของเราจะเรียงได้สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ค่ะ เริ่มที่ภาพแรก ภาพเล็กสุดครูเมษามีไหมคะภาพเล็กสุดเลย
อ่า
อืมครูฝนรู้แล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูมี
ภาพนี้หรือเปล่านะเล็กสุด ใช่ไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เล็กสุดเลย เดี๋ยวครูฝนขอติดไว้ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยว ภาพต่อไปนะคะครูเมษามีภาพต่อไปไหมคะ
อ่าภาพต่อไปนะคะ ค่ะภาพต่อไปของครูเมษานะคะ
ภาพไหนดีคะครูเมษา
อ่าเรามาดู ที่ขนาดลำดับที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ เอ๊ะเด็กๆว่าภาพนี้หรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะใช่นะคะครูเมษา
อ่าไม่น่าจะใช่นะคะ งั้นน่าจะเป็นภาพนี้แน่เลยค่ะครูเมษาว่า
ใช่แล้วค่ะ
อ่าใช่แล้วเราลองติดกันเลยนะคะ อ่าสมบูรณ์ค่ะ
ภาพต่อไปนะคะ เด็กว่าเป็นภาพไหนคะ ระหว่างของครูฝนหรือว่าของครูเมษากัน ใกล้ๆเลย อ่าของครูฝนนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ ครูฝนขออนุญาตติดนะคะ เหลือภาพสุดท้ายแล้วของใครคะ
อ่าภาพสุดท้ายนะคะ อยู่ที่ครูเมษาค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ติดลงไปเลยค่ะเด็กๆ
ตอนนี้นะคะ ภาพของเราก็สมบูรณ์แล้วนะคะ ได้เรียงลำดับจากขนาดที่เล็กสุดแล้วก็ไปขนาดใหญ่สุดนะคะ
เด็กๆคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างคะเดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูเมษาและคุณครูฝนนะคะจะมาทบทวนให้เด็กๆนะคะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้าง
ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ชื่อของโรงเรียนของเราค่ะ และก็สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ เรื่องต่อไปค่ะครูเมษา
เรื่องต่อมานะคะก็คือสีประจำโรงเรียนของเราค่ะมีสีม่วงและสีขาวค่ะ
ค่ะ
สีประจำโรงเรียนแล้วนะคะต่อมาก็คือปรัชญาประจำโรงเรียนของเราค่ะ
ค่ะ แล้วก็บุคลากรต่างๆนะคะ ในโรงเรียนของเรานะคะ และก็สถานที่ต่างๆในโรงเรียนค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ สนุกไหมคะครูเมษา
สนุกค่ะสนุกอย่างเดียวนะคะยังไม่เพียงพอเด็กๆยังได้รับความรู้ต่างๆนะคะมากมาย
สำหรับวันนี้ครูฝนกับครูเมษานะคะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มให้หน่อยสิจ๊ะ โบกมือบายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย